ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวิถี ชีวิตจริงคำผันวันนี้ก็ มา เนาะ ตามแนวทางที่ นัดหมายเนาะเพื่อนๆครับวันนี้ ทาง เกษตรนะครับเนาะเกษตรชุมชน ทางเกษตรที่ให้ มีการ ลงขึ้นทะเบียนนาข้าวเนาะเพื่อนเนาะวันนี้ก็เลย มีการจะมาประชาคมเนาะมีการ มาประชาคม ก็แนะชาวบ้านมา ที่วัด บึงเจริญนะครับ ตำบลบึงเจริญนะครับอำเภอ บ้านกรวดนะครับเนาะเป็น ตำบลบึงเจริญนะครับ ครับ ลูกบ้านก็ชาวเกษตรกรรมเกษตรกรก็เริ่มมา ทยอยนะมารอเจ้าหน้าที่ที่จะมา จากเกษตรอำเภอนะครับเนาะจังหวัดบุรีรัมย์ ก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆเนาะเพื่อนๆเนาะนะครับเนาะบางจุดบางส่วนก็มาแล้วครับมารอแล้ว ครับมารอ เกษตรอำเภอจะมาเนาะเพื่อนเนาะ ส่วนหนึ่งผมก็อยู่ที่ ตำบลหนองแมงงามครับแต่ว่า พื้นที่เราทำเกษตรกรรม เป็นทำนาครับเนาะจะมาขึ้นอยู่ที่เขตตำบลบึงเจริญก็เลยต้องมา คนละเขตนะครับ เพื่อน เริ่มทยอยมากันเรื่อยๆนะเพื่อนเนาะ ครับ เกษตรกรก็เริ่มจะมาไปเรื่อยๆนะครับ ท่านมาก่อนก็มานั่งรอก่อนนะครับนั่งรอก่อนมาเรื่อยๆนะครับเนาะ ครับบริเวณที่ผมอยู่นี่ก็ร่มรื่นดีนะครับเพื่อนเนาะเป็น บริเวณวัด บึงเจริญนะครับเนาะพูดง่ายๆก็สายตรี8นะครับเนาะเป็นที่ จุดเกษตรอำเภอนัดแนะ เกษตรกร มา ทำการลงทะเบียน เกษตรนาข้าวนะครับเนาะนี่วันนี้เป็นการลง เกษตรนาข้าวเนาะสำหรับผู้ที่เพื่อนๆที่ ชาวเกษตรกรเขามาทำการลง ทะเบียนนาข้าวเนาะ ครับ บริเวณถ่ายทำผมก็อยู่บริเวณนะครับมีที่บริเวณวัดก็ สงบร่มรื่นดีนะเพื่อนๆเนาะร่มรื่นดี <laughs> นี่ครับก็ร่มรื่นดีพอสมควรนะครับผม ครับมีต้นไม้ต้นไหลนะครับเนาะมีต้น หลายอย่างนะครับ เป็นสิ่งสถานที่ร่มรื่นอย่างว่าละที่สงบ <laughs> มีไก่มีอะไรนะครับเป็นธรรมชาตินะครับเนาะถ้าไก่ธรรมชาติเอา ไก่ตัวนี้ก็ จ้องมองดูผมทำการอะไรเนาะจะว่าเนาะ <laughs> ต๊อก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  ครับไก่ก็อยู่ใกล้ๆนะครับ ไม่ตื่นไม่กลัวแล้วครับเนาะเป็นการแบบ ใช้วิถีคลุกคลีกับ คนเราเรื่อยๆเนาะไก่ก็ไม่แตกไม่ตื่นอะไรครับเป็นธรรมชาติไปในตัวนะครับนี่ ครับ พ่อค้าขายลอตเตอรี่ก็เดินหากินครับนี่คือวิถีชีวิตมนุษย์คนเรานะครับเนาะ ต่างคนก็ต่างทำมาหาอยู่หากินไปนะครับเนาะ ก็คงจะเรื่อยๆเนาะเพื่อนๆ <laughs> คงรอเจ้าหน้าที่นะครับเนาะรอเจ้าหน้าที่อยู่ ก็มาเรื่อยๆแล้ว นู่นจุด กำนันก็ทำการอยู่ตรงนู้นนะครับเนาะ ครับ นั่นนะกำนันก็ทำการรอ รับเอกสารบางส่วนที่ ชาวเกษตรกรเขา กรอกข้อมูลกรอกเอกสาร เสร็จเนาะเพียงแต่รอเจ้าหน้าที่มาประชาคมเพื่อ คีย์ข้อมูลนะครับคีย์ข้อมูล ประมาณนั้นนะครับ ก็ชมบรรยากาศไป พลางๆก่อนนะครับเนาะรอเจ้าหน้าที่ไปนะครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นดีนะครับอากาศวันนี้ก็ครึ้มครึ้มๆนะครับเนาะครึ้มๆอยู่นี่ครับบริเวณ วัดสายปรี8นะครับเนาะตำบลบึงเจริญอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ <laughs> คือเจ้าหน้าที่เนี่ย นัดแนะมา ทำ คีย์ข้อมูลที่ บริเวณวัดนะครับเนาะเนื่องจากว่าเป็นสถานที่รองรับ ชาว เกษตรกรเยอะแยะนะครับเนาะเป็น เกษตรกรเยอะแยะไป นะเป็นการรองรับได้นะครับเนาะ ถ้าเป็นศาลาประชาคมที่อื่นอาจจะไม่เหมาะนะครับเนาะอาจจะเป็นเหมาะที่เดียวที่ บริเวณวัดนะครับเนาะเป็นที่กว้าง <laughs> รองรับที่จอดรถจอดอะไรก็ดีนะครับรองรับ เกษตรกรก็ดีนะครับเพื่อนๆ ร่มรื่นดีอยู่ด้วย ครับ ก็แล้วแต่บางท่านเนาะไม่รู้ว่าทั้งหมดตำบลจะมี จะเป็นที่นัดแนะแต่ละ หมู่ละหมู่นะครับเนาะ มาเรื่อยๆนะครับเนาะ ต้นไรเนาะเนี่ยต้นยางนาบน ครับก็สูงอยู่ด้วยเนาะ นี่ครับคือบริเวณวัดก็ร่มรื่นดีนะครับเพื่อนๆครับมันจะเป็นมีต้นสะเดามั่งนะครับเนาะต้นสะเดาแล้วก็ต้นอะไรโอ้ต้น ต้นอะไรตะกูโอ้ต้นตะกูนะครับเนาะต้นตะกูนี่เนี่ยใหญ่ๆเนี่ย ไม่ใช่ยางนาหรือว่ายางนาโอ้ ยางนาหรือเปล่าเนาะนี่เนาะ สูง น่าจะเป็นยางนานะครับเนาะถึงเวลานั้นก็จะเป็น เห็ดออกเนาะเพื่อนๆ ครับนู่นนะครับรถไม่ใช่รถเจ้าหน้าที่มาแล้วเหรอครับ <laughs> เดี๋ยวรอดูนะครับเนาะรอดูว่า จะยังไง ครับเนาะ เป็นรถเจ้าหน้าที่หรือเปล่านะครับเนาะเจ้าหน้าที่เกษตรมาหรือเปล่าครับเนาะ เริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะครับทยอยกันมาเรื่อยๆ ครับจุดนู้นนะครับเนาะบริเวณที่ หนึ่งเนาะครับเนาะที่กำนันก็ ทำการ รอรับข้อมูลบางส่วน ครับคงจะมาเรื่อยๆนะครับเนาะ ชาวเกษตรกรที่จะมาลงทะเบียนก็คงจะมาเรื่อยๆนะครับเนาะ <laughs> รอเจ้าหน้าที่ครับ เจ้าหน้าที่ก็จะนัด 10 โมงนะครับ 10 โมงเช้านะครับเนาะเป็น ก็ 10 โมงเช้าคือ 4 โมงบ้านเรานั่นเองครับ ครับเริ่มมาเรื่อยๆแล้วครับเนาะเริ่มมาเรื่อยๆแล้ว นี่ครับรถอย่างนี้น่าจะเป็นรถเจ้าหน้าที่หรือเปล่านะครับเนาะมาเนี่ยครับเนาะ เป็นรถเจ้าหน้าที่หรือเปล่าเนาะ ไม่แน่ใจนะครับเนาะ ครับขนาดบริเวณภายในวัดก็รู้สึกว่าก็กว้างอยู่ด้วยครับเนาะแต่ว่า ถ้าเราจอดรถจอดไม่เป็นที่ไม่เป็นระเบียบก็อาจจะแคบไปเหมือนกัน <laughs> อันนี้ก็อยู่ที่ส่วนแต่ละบุคคลนะครับเนาะจะ แยกแยะว่าจะจัดการยังไงนะครับเนาะ อุ้ย ครับนี่ครับ ครับ ผมก็ทำการ ส่งคลิปลงคลิปรอนะครับเนาะทำการ นี่รออยู่ ครับก็ชาวเกษตรกรก็กระจัดกระจายกันอยู่เยอะเหมือนกันนะครับเนาะรอเจ้าหน้าที่อย่างเดียว <laughs> นู่นนะครับเนาะอยู่ไปหลายที่นู่นนะครับเนาะ ครับ เกษตรกรก็เริ่มทยอยกันมาเยอะแล้วครับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ ก็ดี เป็นรถยนต์รถกระบะส่วนตัวก็ดีนะครับเนาะแล้วแต่จะ มีความสะดวกมากันนะครับเนาะเพื่อนๆเนาะ ร่มรื่นดีเพื่อนๆ ครับบางท่านก็ลง ข้อมูลกรอกข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วครับเนาะบางท่านก็ยังไม่พร้อมก็แล้วแต่จะมาปรึกษา หารือกันข้างหน้าเองครับผม ครับ ครับ นี่นะครับเริ่มทยอยกันมาเยอะนะครับเนาะ ไม่รู้ว่าทั้งหมด ของเขานัดแนะมากี่หมู่แค่นั้นเองครับเนาะ ครับไม่รู้แนะนัดมากี่หมู่ ขึ้น ผมอยู่ต่างตำบลนะครับแต่ว่าที่นาผมอยู่ในเขต บึงเจริญผมก็เลยต้องมาทำการประชาคมที่นี่นะครับเนาะมาร่วมประชาคม ตามเกษตร ทางเกษตรเขาจัดแนะนำมาครับผมก็ ขอนำเสนอ คลิปเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณนะครับผมเพื่อนๆที่รับชม